นักประชาสัมพันธ์เขต 4 ค่ะ ได้นำเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อมุ่งหวังให้เด็กเหล่านี้นะคะ ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติ มีจิตสำนึกรักและก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ให้ใครมาทำลาย ติดตามได้นะคะ วันนี้มีรายงานจากคุณไปมาไกลเลิกค่ะ
เยาวชนจาก 5 โรงเรียนในจังหวัดเพชรบูรณ์ต่างตั้งใจฟังการบรรยายสถานการณ์บุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและแนวทางป้องกันจากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ภายใต้การจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 พิษณุโลกเพราะตระหนักดีว่านักเรียนเยาวชนอย่างพวกเขามีบทบาทและเป็นพลังสำคัญอย่างยิ่งในการร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ทุกวันนี้นับวันจะถูกบุกรุกทำลายจนบางพื้นที่กลายเป็นป่าเสื่อมโทรมเขาหัวโล้น จากการบรรยายพิเศษวันนี้ทำให้ทราบว่าปัจจุบันพื้นที่ป่าทั่วประเทศถูกบุกรุกทำลายและสาเหตุที่ทำให้ทรัพยากรถูกทำลายมีหลายสาเหตุทั้งเกิดจากความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมการฉวยโอกาสของนายทุนการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรและไฟไหม้ป่า ขณะที่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวปัจจุบันยังคงความอุดมสมบูรณ์และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวทุกคนยืนยันว่าจะรักษาป่าไว้ให้คงอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะด้วยวิธีใดเพราะที่นี่เปรียบเสมือนแหล่งให้ชีวิตทั้งคนและสัตว์ป่า
ก็ได้ให้ความรู้ น้องๆลูกๆหลานๆนะครับเริ่มตั้งแต่สถานการณ์ในอดีต ที่ประเทศไทยเราเป็นประเทศป่าฝนเขตร้อนนั่นหมายความว่า เรามีน้ำกินน้ำใช้ เกิดจากเม็ดฝนที่ตกลงมา ในอนาคตเชื่อว่า ป่าตรงนี้ จะหล่อเลี้ยงพี่น้อง ตั้งแต่ เพชรบูรณ์สระบุรีกรุงเทพนะครับ การเข้าค่าย50 ชีวิตทั้งหญิงชายพี่ลูกหลานเราอายุ16 ปีไปต่อไปอีก20 ปีมาเนี่ยก็จะอายุ40 50 ก็จะถ่ายทอดความองค์ความรู้ตรงนี้ไปให้ครับ เผ่าพันธุ์มนุษยชาติหรือคนไทยเราเนี่ยเพื่อปกปักรักษาหวงแหนเท่าที่เรามีอยู่ก่อนนะครับ ให้คงไว้ยั่งยืนนะครับ
ด้วยความตระหนักดีว่าป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้และเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญในการหล่อเลี้ยงทุกชีวิตสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 พิษณุโลกจึงได้นำเยาวชนที่ถือเป็นกำลังสำคัญของประเทศมาเข้าร่วมกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในโครงการประชาสัมพันธ์ป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติประจำปี 2559 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องของการรักษาความมั่นคงของฐานทรัพยากร และแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน ตลอดจนเพื่อปลุกฝังจิตสำนึกในการมีส่วนร่วมของเยาวชน ในการร่วมรักษาความมั่นคงของทรัพยากรธรรมชาติของประเทศที่เกิดความสมดุล เพื่อประโยชน์ และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างแท้จริง
ครับก็เป็นกิจกรรมการ สร้างความรู้ให้ เยาวชน เพราะเนื่องจากว่าเยาวชนเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ ที่ในอนาคตก็จะเป็นผู้ใหญ่ ที่ดี แต่ก่อนที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนั้น ในเรื่องของการบุกรุก ป่าไม้ทำลายธรรมชาติเนี่ยขณะนี้เป็นปัญหาใหญ่ของชาติบ้านเมือง ซึ่งเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ถ้าเกิดว่าเยาวชนเนี่ยไม่มีความตระหนักรู้ ได้ไม่ได้มีโอกาสมาเห็นของจริง ก็จะไม่รับรู้หรือไม่สนใจนั่นคือเป้าหมายสำคัญที่เราทำไมต้องเอาเยาวชนมาให้มีความรู้ความตระหนักรู้ในเรื่องของการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะในอนาคตจะได้ร่วมกันป้องกันและปราบปรามก็คือหนึ่งช่วยกันอนุรักษ์ ไม่ไปทำลายสิ่งที่เป็นธรรมชาติ และก็เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวอย่างมีคุณภาพนี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งสำนักงานเขต 4ของเราจึงนำเยาวชนในจังหวัดเพชรบูรณ์มาจัดกิจกรรมเป็นการจัดกิจกรรมการเข้าค่ายเยาวชน2 คืน 3 วันณที่นี่ครับ
เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งการรับฟังสถานการณ์บุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติ กิจกรรมละลายพฤติกรรม แบ่งกลุ่มฐานการเรียนรู้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาทิ ฐานการเรียนรู้เรื่องดินและน้ำ ที่จะสอนให้เยาวชนรู้จักการเกิดของน้ำ การจำลองการไหลของน้ำหากไม่มีต้นไม้ดูดซับน้ำ ความสัมพันธ์ระหว่างดินกับน้ำ ส่วนฐานการเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่าจะสอนให้เยาวชนเรียนรู้พฤติกรรมสัตว์ป่าการอนุรักษ์สัตว์ป่า สัตว์ป่าสงวน รวมถึงการดูรอยเท้าสัตว์ และฐานการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ ป่าไม้ ฐานนี้จะปลูกฝังความรักและหวงแหนป่าไม้ เห็นความสำคัญประโยชน์ของต้นไม้ รวมถึงฐานการเรียนรู้เรื่องการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกป่า จะให้ความรู้เรื่องความผิดฐานบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า วิธีปฏิบัติตัวเมื่อเข้าไปท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติหรืออุทยานแห่งชาติ ที่ทุกคนต้องร่วมกันรักษา ซึ่งเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการต่างบอกว่ารู้สึกรักและหวงแหนป่าไม้และสัตว์ป่ามากยิ่งขึ้น จะนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลต่อ ตลอดจนจะร่วมเป็นหูเป็นตาไม่ให้ใครมาทำลายป่าได้
ค่ะก็ได้รับทั้งประโยชน์ทั้งที่พี่ๆเขาช่วยบอกค่ะว่าการอนุรักษ์ธรรมชาตินี่เป็นยังไงมั่งก็ช่วยหนูก็ถ้าสำหรับหนูนะคะก็จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับภายในบ้านครอบครัวก่อนค่ะก็ช่วยปลูกต้นไม้บ้างที่นู่นที่นี่บ้างค่ะก็ได้รับประโยชน์ทั้ง แบบพี่เขาก็จะบอกเกี่ยวกับดินอย่างนี้เป็นยังไงทำลายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ประโยชน์อย่างเยอะค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่าหนูจะมี ร่วมในการอนุรักษ์ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้าเป็นหนูหนูเป็นส่วนหนึ่งที่จะไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะพี่เขาก็บอกมาว่าถ้าเห็น คนอื่นตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ทางราชการได้ค่ะ
ก็ดีครับก็สนุกดีครับพวกพี่เขาก็ต้อนรับกันดีครับแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับการ อนุรักษ์ดูแลป่าไม้แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆครับแล้วก็สัตว์ป่าทุกชนิด ที่เราต้องดูแลแล้วก็ปกป้องคุ้มครองพวกเขาครับ
แล้วรู้สึกรักหรือหวงแหนสัตว์ป่าป่าไม้ยังไงบ้างคะแล้วเราจะไปบอกกับคนอื่นๆยังไงบ้าง
ก็ผมก็รักครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ดูแลครับ
นอกจากนี้นักเรียนเยาวชนจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันตลอด 2 วัน 3 คืนอาทิ กิจกรรมดูนกบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว กิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติและสำรวจทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว พร้อมทั้งสรุปผลการเดินป่าศึกษาธรรมชาติ มานำเสนอผ่านรูปวาด โดยมุ่งหวังให้กิจกรรมโครงการดังกล่าวช่วยปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชน ได้รักและหวงแหนต้นไม้สัตว์ป่า รวมถึงทรัพยากรธรรมชาตินำไปขยายผลในครอบครัว หมู่บ้าน ชุมชน และเป็นเครือข่ายช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาผู้กระทำความผิด ในการป้องกันเฝ้าระวังการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ให้ใครมาทำลาย เพื่อให้ป่าไม้คงความอุดมสมบูรณ์อยู่ตลอดไป ภาวันสุดเกตถ่ายภาพ ไรมาไกรฤกษ์โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน